สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับท่านที่ เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีเนาะ ก่อนอื่นต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้ รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำสูตร2ตัวล่างนะครับ พร้อมกับ แนวทางนะครับที่น่าจะเป็นนะครับ ก็ต้องย้ำกันว่าแนวทางที่น่าจะเป็นน่าลงทุนนะครับส่วนจะมาหรือไม่มานั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนำไปใช้งานนะครับ วันนี้มาดูสูตร ที่เดินนะครับก็เป็นสูตรหลายตัวนะจับชุดมาครบ2ตัวล่างเนาะฝั่งละ6ตัวนะ ก็ถือว่าเป็น ฝั่งละ6ตัวถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับแต่ว่าก็หลายตัวพอสมควรนะส่วนจะจับ ให้ได้จับให้ตรงยังไงนั้น ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ งวดที่แล้ว61นะครับ ก็ มานะครับแต่ว่าไม่ได้ปักหลักเพียงแต่ว่า เอาก็ปักหลักนะครับปักหลักสูตรนี้ปักหลักเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันหลายตัวนะครับ แอดก็ มองไปที่9เนาะงวดที่แล้วเนาะเป็น94นะที่ไหนได้เข้ามา61ก็ มาดูต่อนะครับงวดนี้ฝั่งนี้หลัก10ฝั่งนี้หลักหน่วย นะครับ ถ้าเทียบกัน กับสูตร อีกหลายๆสูตรก็มีสูตรเข้าสูตร นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้จับตรงๆให้ ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด66 36ชุดก็ถือว่าเยอะนะ จับคู่เด่นล่าง36ชุดถือว่าเยอะแต่ว่าที่แต้มสีแดงๆไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามาจากไหนนะครับ ถือว่าสรุปได้เลยนะครับ จะมาหรือไม่มานั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณแต่ว่าแอดก็ทำตามสูตรนะครับ ก็คือ เรามาดูกัน อันนี้ผ่านไปแล้วนะ10หน่วยเนาะ10หน่วย สูตรนี้ระยะยาว แต่ว่า ฝั่งละ6ตัวเนาะ เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบ เลขเด่น นะครับเลขเด่น เด่นล่างสูตรแรก สูตรนี้ งวดที่แล้ว เป็นที่น่าเสียดาย จับชุดงวดที่แล้วฝั่งนี้ได้ตัวเดิมนะฝั่งนี้ได้ตัวเดิมฝั่งนี้ได้91 91ไม่ใช่7ดูก่อน7915นะครับงวดที่แล้วเนาะ ใช่ไหม791 7915นะครับงวดที่แล้วอันนี้แอด อาจจะเขียนผิดนะนี่ เขาบวก 4นี้น่าจะเป็น9นะครับ9แต่ว่า ก็ สูตรทำสูตรผิดเนาะต้องขออภัย อันนี้เป็น9นะครับอันนี้เป็น9นะ จับผิดต้องขออภัย มองผิดแล้ว เป็นชุดนี้นะ เป็น98 91แล้วก็92แต่ว่า ก็คัดทิ้งอยู่ดีนะครับ อยู่ในชุดที่คัดทิ้งเพราะว่า ไม่ตรงหลัก เพราะว่า ถ้าจับ2ชุดนี้ก็จะได้4 3 12 12ชุด ไม่ปักหลักนะครับ ทีนี้ใช้สูตรเด่นของเราที่ใช้งานมา135ในงวดที่แล้วได้ งวดที่แล้วได้791เนาะ ก็คือสูตรนี้แหละมา1งวดนี้ก็135จะมา1อีกไหม นี่จะมา3นี่จะมา5ก็ แต่ถ้าเอามาตัดตรงนี้9กับ8ไม่มีในสูตรนี้ก็ตัดทิ้ง9กับ2ไม่มี นะ อันนี้มี1นะครับ นอกนั้นก็มีหมดนะ ถ้าจับชุดก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ10ชุดนะครับตัดไป2ชุด ถ้าใช้เลขเด่นล่าง จับชุดนะเหลืออยู่10ชุด10คู่นะครับ ทีนี้ก็ ใช้ สูตร10ล่าง2สูตรแล้วก็ หน่วยล่างอีก1สูตรนะครับซึ่งเป็นสูตรระยะยาวพอสมควร นะครับ30งวด จริงๆว่าจะใช้แค่สูตรนี้กับสูตรนี้ นะครับ แต่ทีนี้เห็นว่าสูตรนี้ก็ไม่ต่างกันมาก24งวดก็ไม่ต่างกันมากก็เลยจับมาใช้หลัก10 2สูตรนี้เทียบชน นะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้ตัวเลขนี้น้อยลงก็ได้เลข5 6 7นะครับชนที่5 6 7ก็จับเลยตรงนี้หลักหน่วย6 7 8 9 1 4จับชุดเลย5 6 7ก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้ถ้าเทียบกับเมื่อสักครู่เนี่ย นี่ ตัวชนก็จะมี51กับ58นะครับ51กับ58เลข6กับ7ไม่มีใน หลัก10เลย หรือในนี้ไม่มีหลักเลข6กับ7เลยนะครับเพราะฉะนั้นง่ายเลยเหลือเลข5ตัวเดียว เหลือเลข5ตัวเดียว แล้วทีนี้หลักหน่วยไม่มี2เห็นไหม หลักหน่วยไม่มี2ก็จะเหลือ58กับ51นะครับเป็นที่มาของการที่ วง ตรงนี้ ทีนี้ ย้ำความ น่าสนใจก็คือ สูตรแต้ม2ตัวล่างนะครับ15งวดนะครับ ก็แต้ม3แต้ม5แต้ม6แต้ม7แต้ม0นะครับใช้ หลักพันคูณ3 3 1คูณ3 3 5 6 7 0เพราะฉะนั้นก็ อันนี้คือแต้ม3อันนี้แต้ม6นะครับ ก็เข้าแต้มหมดเลย2ชุดนี้ เทียบกับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการวงไว้2ชุดตรงๆถ้าเทียบกับตรงนี้ ก็58กับ51น่าสนใจนะครับ58 51ใครชอบเลข8ก็ตามเลข58ใครชอบเลข1จะมาอีกก็ตามเลข51ทีนี้ การันตีว่าเพื่อความสนใจน่าสนใจอีก สูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร ปรับนะครับงวดที่แล้ว ใช้4ตัวเนี่ยเขา มาไม่ครบนะครับแอดก็เลยปรับเป็น5ตัวฝั่งละ5ตัวก็เลยมาครบล่างนะครับสูตร B เนาะสูตร A กับสูตร B ที่ยังเหลืออยู่คือสูตร A กับสูตร B นะครับแต่ว่าสูตร B นี่เป็นสูตรปรับเนาะ ก็ จับคู่ ก็จะมี58กับ51อยู่เหมือนเดิม นะแต่ว่าสูตรนี้ไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับเป็นสูตรเด่น จับคู่นะครับ58กับ51เพราะฉะนั้นก็ 2ชุดนี้ก็ตัดไม่ได้58กับ51ก็ให้เน้นไว้2ชุดนี้นะครับ2ตัวล่างนะ สำหรับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม65นะครับ น่าสนใจก็คือ58กับ51นะ2ตัวล่างนะครับก็พอสมควร นะครับสำหรับ สมาชิกนะครับขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่นำไปใช้งานนะครับ ยังไงก็ ใช้วิจารณญาณด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ